สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คนรักหมารักแมวนะครับ ผมธนากร ศรีสอาดนะครับ เรียนแจ้งนะครับ อ่าตอนนี้ผมโทรศัพท์ มันกล้องหลังนะครับ กล้องหลังแตกนะครับ กล้องหลังแตกร่วงใส่หินเมื่อคืนนะครับ กล้องหลังแตกแล้วก็มัน ถ่ายรูปไม่ได้นี่ผมไปยืมโทรศัพท์เข้ามานะครับ ยืมบ่อยก็ไม่ได้นะฮะแล้วท่านใดมีโทรศัพท์มือสองที่ไม่ใช้แล้วหรือมือสี่มือห้านะที่ไม่ใช้แล้วจะไปแลกข้าวสารแลกไอ้ไข่แล้วส่งให้ผมได้ไหมฮะเดี๋ยวโพสต์ต่ออยู่ให้หมาให้แมวนะครับ อันนี้ผมยืมข้าวโพดครับ เอ่อ มีอาหารมาส่งนะครับ นะครับ เป็นยี่ห้อที่ยังไม่เคยใช้นะและเต็มเต็มฮะ เต็มเต็ม นะครับ ถุงละสิบโลสี่ถุงนะครับ แล้วก็ไอ้นั่นจะเป็น ยี่ห้อที่เคยใช้แล้วนะครับ ผมอัปเดตรวมนะ ผมไม่ได้มาอัปเดตแยกย่อยตอบท่านไม่ได้นะครับ เพราะผมมีอุปกรณ์สื่อสาร เออ พอตอบได้นะครับ แต่ว่าถ่ายรูปอัปเดตท่านไม่ได้นะครับ เพราะกล้องหลังมันแตกนะฮะ นะครับ มีข้าวสารนะครับ หงส์ทองนะครับ กิโล กิโล ประมาณสี่ห้าโลมันนะฮะ ข้าวสารหงส์ทอง แล้วก็อาหารอาหารแมวนะครับ ก็มาอัปเดตเพื่อนๆนะครับ ผมธนากร ศรีสอาดนะครับ สวัสดีครับ ผมไม่สามารถจะถ่ายรูปตอบแชทท่านได้นะครับ แต่ว่ายังพอพอพิมพ์ได้ครับ แต่พิมพ์ยาวไม่ได้ครับ เพราะหน้าจอมันก็แตกนะฮะ ครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ไปชาร์จก่อนนะครับ สวัสดีครับ